มันมีปลาบ่ มันมีปลาบ่สรุป
ปลาหลาย
ฮะ
ปลาหลายๆ อยู่นี่
เอ้
คนนี้ปลา คนนี้
โอ้ย พี่น้องเอ้ย สาปลา สาปลา สาปลาพี่น้อง
ปลาค่อมันต้องเอาถังใหญ่มาใส่
จี้ปลา
ใส่น้ำไว้ ยังบ่ตาย
ขุดหลุม ขุดหลุม
ขุดหลุม
เอาใส่หลุมไว้ มันจะบ่
จี้ปลา จี้ปลา สาปลา
นี่เลยนี่
โบราณบ้านแต่เก่าโบราณเขาเจ้าก็ขุดหลุม
เออ
ตักน้ำมาใส่ไว้
พูดเขาเองเรียนอยู่
ตาดีเลยเห็นปลาลอย
สาปลา
ปลามันก็สิขึ้น
มันก็สิเก็บปลา จักหน่อยนี่พี่น้อง บกน้ำบกแล้ว เดี๋ยวจักหน่อยสิลงไปเอาปลาค่อใหญ่ มีอยู่เนาะปลาดาบเสามีบ่
ว่าตัวนี้ก็ 3-4 โล
ของแท้บ่ โอ้ ปลาซิวแม่ ก้อยแซ่บดินี่ โอ้ย พี่น้อง
เอา
มาทาน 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 มาพี่น้อง มาสาปลา
เน่า
จี้ปลา จี้ปลา